Okay, let's go.
พร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อาเชอรินวันนี้มาร่วมงานกับ SLC วันนี้สวยมากเลยเป็นไงบรรยากาศวันนี้
ก็บรรยากาศวันนี้ดีมากๆเลยค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นการจัดเดินแบบแบบชิลๆเล็กๆ สรุปว่าทุกคนจัดเต็มมาก เสื้อผ้าหน้าผมเต็ม แล้วก็ความมั่นใจของนางแบบเนี่ยเต็มมากๆ สวยมากทุกคนเลย
แต่วันนี้เราก็สวยเหมือนกัน
ด้านหน้าเอาจากบ้านทีค่ะ เอาบ้าง
เป็นไงบ้างคุณแม่มันเลี้ยงลูกมันมีเวลาดูแลตัวเองแค่ไหน
ก็ มีเวลาดูแลตัวเองตอนที่ลูกไปโรงเรียนละกันค่ะ ใช่ ก็ทุกวันนี้พยายามจัดตารางให้ทุกอย่าง balance กัน ก็เวลาลูกไปโรงเรียนตอนเช้าอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเราต้องเราต้องตื่นเช้าขึ้นเพื่อที่จะพอลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วไม่ต้องกลับไม่กลับมานอนต่อหรือว่าไม่กลับมาเหนื่อยที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็หาเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้จินเจอร์กี่ขวบแล้ว
ใช่ น้องสามขวบสามอ่ะสี่เดือนแล้วค่ะ
อ่าสามขวบสี่เดือน
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าแบ่งเวลาได้ดูแลตัวเองด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วสำหรับการดูแลลูกด้วยแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย
ตอนนี้คือลูกอยู่กับ
อยู่กับเราค่ะ
เรา
ใช่
พี่ขอถามอัปเดตคดีเป็นไงบ้างคะกับเรื่องของคุณพ่อ
ค่ะ คดีเหรอคะ อ๋อ คดีเงียบไปแล้วค่ะใช่ค่ะ
ไปแล้ว
ไม่มีอะไรที่แบบดำเนินการต่อหรือว่าทำอะไรต่อจากนั้น ใช่
หมายถึงคุณพ่อของน้องไม่ได้จะ
อันนี้ไม่ทราบเรื่องกระบวนการของด้านนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็เงียบไปแล้ว ทางฝั่งทนายเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีการพูดถึงอะไรตรงนั้นแล้วด้วยใช่
หมายถึงเราไม่ไม่ได้จะดำเนินคดีหรือว่ายังไง
ก็คือเคยเคยถามถามไปแต่ว่าไม่ได้คำตอบอะไรก็เลยแบบโอเคช่างมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เอาแล้วเขาไม่ได้อยากจะรู้สึกว่าอยากให้น้องไปอยู่ด้วย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าทางเขาคิดเห็นยังไง
ไม่ได้คุยกันเลย
ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
แล้วน้องมีถาม
<laughs> อันนี้อาจจะภายในไปนิดนึง
อ๋อ โอเคโอเคแต่เราโอเคกับการที่เราได้เลี้ยงลูก
<laughs> ได้ค่ะ ใช่ค่ะ happy ที่จะได้อยู่กับน้องทุกวัน
เรียกว่าคุณเป็น single mom มันหนักหนาแค่ไหนสำหรับเราหรือว่าสบายสบาย
เอ่อ แล้วแต่ moment ค่ะ บาง moment ก็รู้สึกว่าหนักแล้วก็เหนื่อย มันก็มีบ้างเนาะที่เรารู้สึกเออเหนื่อยแบบหนักจังเลยทำไมต้องทำตรงนี้คนเดียวอะไรเงี้ย แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วจะรู้สึกว่า happy มีความสุขแล้วก็รู้สึกโชคดีที่ได้เป็นคนเลี้ยงดูเขาได้ได้ดูเขาเติบโตได้มีเวลาอยู่กับเขาค่ะ
ก็เรียกว่าลูกอยู่กับเราตลอดทำให้ลูกติดแม่
ติดมากค่ะ
ติดแม่ไปไหนอะต้องไปกัน
ใช่ ใช่แต่ว่าโชคดีที่เหมือนน้องเข้าใจเวลาบอกน้องว่ามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอ๋อโอเค ได้มามีไปทำงานนะแล้วเดี๋ยวจินเจอร์เราอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ผู้หญิงคนยาย
ใช่เพราะเขาก็รู้ว่าเหมือนเราเลี้ยงเขาคนเดียว ถ้าเราไม่ทำงานเราก็จะเลี้ยงดูเขาไม่ได้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แสดงว่าน้องไม่ไม่ไม่งอแงตามภาษาวัยไม่เข้าใจ
ไม่ค่ะไม่ เข้าใจค่ะเข้าใจทุกอย่างเลย
มีเวลาพาลูกไปเที่ยว
โอ้โหเที่ยวบ่อยเที่ยวบ่อยมากเพราะอยู่กันสองคนแล้วเหมือนแบบอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
นอกจากคุณแม่ที่จะดูแลลูกแล้ว ตอนนี้สถานะหัวใจเป็นไงมีคนมาจีบหรือยัง
ก็มี
อ้าวแล้วแล้วเอ่อกุหลาบนี่ซื้อให้ตัวเองหรือใครซื้อให้
อ๋อร้านส่งมาให้ ร้านส่งมาให้ค่ะ
เออ
เราก็แบบเออแอบแอ้เนาะว่าแบบเออเรามีคนส่งกุหลาบมาให้แต่จริงๆคือร้านส่งมาให้โปรโมทให้เขาอย่างงี้ค่ะใช่
ไม่ใช่หนุ่มคนที่คุยอยู่เหรอ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นไงตอนนี้เราเปิดใจแล้ว
ใช่ค่ะเปิดใจแล้ว
เป็นยังไง เปิดใจความรู้สึกที่เปิดใจมันต้องแบบมีการสกรีนขึ้นไหมหรือว่าต้องยังไงไหม
ก็สกรีนหนักมากค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวแล้ว เรามีลูกด้วย การที่เราจะเอาใครอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตเรา มันไม่ใช่แค่ว่าเราชอบเขาหรือว่าเราโอเคกับเขาหรือเขาโอเคกับเรา แต่มันต้องเหมือนแบบว่า เขาโอเคกับครอบครัวเราด้วยเขาโอเคกับน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องต้องเหมือนทุกอย่างต้องค่อนข้างลงตัวถึงจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับคนนี้เราอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า เปิดใจเพราะว่ากำแพงมันต้องสูงและมันต้องหนาและคนนี้ทำไมเขาทลายกำแพงเชอรีนได้
เออ
คิดนานทำไม
<laughs> เออไม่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 เพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีกำแพงขนาดนั้นค่ะโอเคมันอาจจะมีการสกรีนมากขึ้นอาจจะ
อ๋อ อ๋อ อ่า
ชั่งใจมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองตั้งกำแพงขนาดนั้น
อืมอืม
รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาเราก็เปิดโอกาสให้กับทุกคนได้แต่ว่าการที่การที่เขาจะก้าวข้ามเข้ามาในชีวิตเราได้ขนาดนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีอะไรดีที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอยู่แล้วเราโอเคเรา happy แล้วคนรอบตัวเรา happy แล้วลูกเรา happy ด้วยค่ะใช่
แสดงว่าน้องจิงเจอผ่านน้องจิงเจอแล้วเข้ากับน้องได้ดี
happy happy ค่ะ happy กันทุกฝ่าย
อ่าตอนนี้ก็คือเป็นแฟนแล้วสถานะ
<laughs> ก
ใช่ไหม
็
<laughs> ขนาดนี้แล้วต้องแฟน็แล้วแหละ
<laughs> ก ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นแฟนแหละค่ะ
อ่าเราจะเปิดตัวไหมคะแบบว่าลงรูปให้แฟนๆได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ที่เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวเปิดค่ะใช่
อ่าตอนนี้คุยมานานหรือยัง
สักพักหนึ่งค่ะ
อ่าแล้วความรักครั้งนี้เราคาดหวังกับมันยังไง
ไม่คาดหวังค่ะ คาดหวังแล้วผิดหวังก็จะไม่คาดหวังอะไรให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นแต่ว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสติละกัน
มีสติ
<laughs> มีสติละกันใช่
แต่เขาก็เข้าใจว่าแบบเราเคยอาจจะเคยมีบทเรียนกับความสัมพันธ์ครั้งก่อน
เข้าใจค่ะใช่เขาก็รู้ว่าแบบอดีตเราเป็นยังไงบ้าง
ใช่ เป็นนอกวงการ
ใช่ค่ะนอกวงการเสมอ
<laughs> ไม่ไม่กล้าคบหนุ่มในวงการหรือว่ายังไง
<laughs> เออ ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่มีมาจีบมั้งก็เลยไม่ได้ไม่ได้คุยกับคนในวงการ
แต่ดูเชอรีนสดใสขึ้นมาก
<laughs> ค่ะก็มีความสุข <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแสดงว่าเราเราคุยกันมานานเลยกับแฟนคนนี้เราคบกันมานานหรือยัง
ไม่ค่ะเพิ่งคบ
อ๋อ
ใช่ เพิ่งคบกัน
เขาเข้ามาจีบ
เขามาจีบ
เป็นคนรู้จักที่แบบเพื่อนของเพื่อนหรือว่ายังไงเจอกันได้ยังไงอะ
เป็นเป็นเป็นคนรู้จักละกัน <laughs> แบบเพื่อนแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เพื่อนแนะนำมาก็คือถ้าเพื่อนแนะนำมานั่นคือผ่านด่านแน่นอน
ก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องใช้เวลาบอกไม่ได้ตอนนี้
ก็เรียกว่าตอนนี้ความรัก happy มาก
happy ทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้ในชีวิต
พี่ชายก็ผ่านพี่ชาย
ก็
ที่เขาเป็นห่วงไหม
ดูไปเรื่อยๆค่ะ
อะไรนะดูไปเลยอ๋อ
อันนี้บอกไม่ได้ใช่เพราะว่าก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะเราก็ต้องใช้เวลาทุกอย่างใช้เวลาหมด
ก็คิดว่าจะได้เห็น เชอรีนได้มีความสุข แล้วก็มีความสุขสดใสทุกทีเนาะอ่ากับเรื่องต่างๆ
ค่ะ
ก็คือเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วแบบไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำให้เชอรีนต้องกังวลใจใช่ไหม
ก็ไม่ ไม่รู้เหมือนกันเขาคือเกิด
มันมีอะไรที่มันมีอะไรที่เรายังรู้สึกว่ายังค้างคาอยู่ยังไม่เคลียร์หรือว่ามันอยู่กับเรื่อง
เออ จริงๆก็ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นแล้วอะค่ะก็ตัดขาดกันไปทุกอย่างแล้วแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งวุ่นวายอะไรกับชีวิตของกันและกันแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปคิดถึงตรงนั้นแล้วด้วยใช่
แสดงว่าลูกเป็นสิทธิ์ของเชอรีร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ก็คือดูแลน้องกินเตอร์
ค่ะ
โอเคขอบคุณเชอรีนมาก วันนี้เห็นเชอรีนมีความสุข happy ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เออสดใสจริง พูดไปหัวเราะไปนี่แสดงว่า